เรื่องที่ทางกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็พยายามจะหาแนวทางหลังสุดเนี่ยก็ทำเรื่องมาถึงครม.แต่ช่วงที่มาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ครม.เองก็คงจะไม่สามารถพิจารณาได้ตามระเบียบกกตแล้ว
ค่ะ
ในขณะนี้คงต้องรอรัฐบาลใหม่มาพิจารณา
อ๋อ
ขึ้นที่เป็นก๊าซร้อนที่อยู่ในในในท่อเมื่อกี้นะครับ นะครับ ก็เนี่ยครับแปดนะครับ แล้วก็ได้มีกิจกรรมร่วมมือโดยที่ทางคปภเนี่ยเป็นส่วนสำ
ท่านค่ะก็ต้อง
พลังงานแสงอาทิตย์เทียมนะ
พูดเรื่องพระอาทิตย์นายกค่ะนายกยังไงคะ
เรื่องที่ไม่มีสาระ
ไม่เรื่องสปนสปน เรื่องสปน สปน รถไฟฟ้าสาย
เรื่องของของหน่วยงานเขาแก้ปัญหาถามเราได้ไง
จะไม่ทันรัฐบาลนี้เลยใช่ไหมคะ
ว่าตัวที่เทียมเนี่ยไปแล้ว
ไร้ประโยชน์อย่ามาถามฉัน
เรื่องที่ทางกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็พยายามจะหาแนวทางที่จะ ใช้คำว่าอะไรนะ จะดูแลเรื่องนี้อยู่
ค่ะ
หลังสุดเนี่ยก็ทำเรื่องมาถึงครม.แต่ช่วงที่มาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ครม.เองก็คงจะไม่สามารถพิจารณาได้ตามระเบียบกกตแล้ว ในขณะนี้คงต้องรอรัฐบาลใหม่มาพิจารณา
อ๋อ อืม
เพราะปัญหาหลักของ บี ที เอส ก็คือเรื่องของว่าจะทำวิธีใดก็ได้จะแต่ติดปัญหาว่า แล้วหนี้สินที่มีอยู่ขณะนี้จะใช้งบประมาณจากที่ใด
อืม
กรุงเทพมหานครก็ยังไม่ไม่มี
อืม
เมื่อไม่มี ก็เหลือหนทางที่จะทำได้ก็คือว่าให้เอกชนทำ ถ้าเอกชนทำก็ต้องเข้า พี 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 นั่นแหละต้องรออีกตั้งหลายปีกว่าจะ กว่าจะทำได้เพราะว่าจะเป็นสมบัติของกรุงเทพมหานครหมด เมื่อปีสองห้าเจ็ดสามถึงจะเริ่มใช้ได้ นะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ไปเนี่ยหนี้สินที่มีเนี่ยจะใช้เงินที่ไหน
อ๋อ อืม
ก็เหลือทางออกทางเดียวทางจากรัฐบาล นี่ถ้ารัฐบาลจะให้เงินตรงนี้เนี่ยก็เป็นการพิจารณาของรัฐบาลใหม่นะ
อ๋อ
ที่จะพิจารณา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ภาระหนักก็อาจจะตกอยู่กับบริษัทเพราะว่ายังต้องเดินรถ บริการประชาชนแต่ในขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครก็ยังไม่มีความสามารถที่จะ จ่ายเรื่องหนี้สิน ก็ก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าท่านผู้ว่าก็หาทางแก้ไขอยู่แล้วล่ะเท่าที่ผมทราบนะ
อาจารย์คะ
อาจารย์คะเรื่องหุ้นไอทีวีอาจารย์ได้รับรายงานไหมคะในฐานะกำกับดูแลสปนค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีรายงานใดๆขึ้นมา
อาจารย์คะแล้วเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวอะคะตอนนี้วันนี้เขาที่มีการทวงถามกันอยู่ครม.จะมีการพิจารณายังไงบ้างไหมคะ
มันอยู่ที่กทมยังไม่มาที่นี่เลย
ยังไม่ถึงนี่เลยเหรอคะ
เห็นคุณชัชชาติบอกว่าจะถามครมซ้ำอีกเพราะว่าเรื่องมันยังค้างอยู่ที่ครม
เรื่องอะไรนะ
เรื่องหนี้อะ
เรื่องหนี้อะค่ะ
เรื่องหนี้ที่ค้างอยู่ยัง
ไม่มีฮะคืนกลับไปหมดแล้ว
ไม่จำเป็นต้องได้รับความเห็นจากครม
เอออาจจะต้องแต่ว่าต้องให้กทมตัดสินใจก่อน
อ๋อ
ตีกลับนี่คือตีกลับไปที่ก
เรายังไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจยังไง
ทมใช่ไหมคะ
ถ้าตัดสินใจแล้วแจ้งมาครม
แจ้งมาจะเอาเงินหรือว่าจะเอายังไง
อืม